สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำช่วงเย็นของวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 2020 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำวันนี้เปิดตลาดบริเวณ 1,681.49 หลังจากนั้นราคามีลักษณะของการแกว่งตัวและเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบ ระหว่างวันราคาย่อตัวแต่ระดับต่ำสุดบริเวณ 1,681.31 ซึ่งไม่มีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า ขณะที่ราคาทองคำขยับและดีดตัวขึ้นแต่ระดับสูงสุดของวันในช่วงบ่ายบริเวณ 1,694.42 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ก็ไม่สามารถทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าบริเวณ 1,708 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ เห็นได้ว่าราคาทองคำมีการขยับและดีดตัวเข้าใกล้บริเวณ 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยวันนี้ราคาทดสอบระดับดังกล่าว หลายครั้งแล้วไม่หลุด ขณะที่ช่วงเช้าวันนี้ราคาทดสอบระดับดังกล่าวอีกครั้ง และเกิดการ rebound และมีการดีดตัวขึ้นแม้ว่าจะเกิดการปรับฐานและมีการอ่อนตัวลงมาในช่วงบ่ายอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็มีแรงซื้อให้ราคามีการขยับและดีดตัวขึ้น เข้าใกล้ในส่วนของ กรอบหรือ channel ด้านบน แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงราคาทองคำยังคงมีแรงหนุนพยุงเข้าซื้อเมื่อราคาปรับฐานและมีการอ่อนตัวลง แต่การขยับหรือการดีดตัวขึ้นของทองคำก็ยังไปได้ไม่ไกลมากนัก ทั้งนี้ข้อมูลของกรมศุลกากรจีนบ่งชี้ว่ายอดเกินดุลการค้าของจีนกับสหรัฐอยู่ที่ระดับ 2.287 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนเมษายน ซึ่งสูงกว่ายอดเกินดุลการค้าในเดือนมีนาคมที่ระดับ 1.533 หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ยอดกรอบเกินดุลการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่จีนได้ดุลการค้าของสหรัฐที่เพิ่มสูงขึ้นในเดือนเมษายนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่เพิ่มความเสี่ยงต่อโอกาสการทำสงครามการค้าระลอกใหม่ระหว่างสหรัฐกับจีนเพิ่มสูงขึ้น แนวโน้มความตึงเครียดจากสงครามการค้าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ให้มีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้น แต่อย่างไรแล้วก็ตามประเด็นดังกล่าวหนุนให้ดอลลาร์สหรัฐมีทิศทางแข็งค่าขึ้นด้วย จนถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันการขยับขึ้นของราคาทองคำ นอกจากนี้ทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากการส่งออกทองคำของออสเตรเลียเพิ่มขึ้นมากกว่า 3 เท่าในเดือนมีนาคม ขณะที่อุปทานในตลาดทองคำอาจปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น หลังจากโลมหลองทองคำเริ่มกลับมาดำเนินกิจการอีกครั้งทั้งนี้อุปทานหรือแรงขายทองคำในตลาดทองคำที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้การขยับหรือการดีดตัวขึ้นของทองคำเป็นไปอย่างจำกัด ในส่วนของปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำ ทองคำยังคงได้รับแรงหนุนจากองค์กรอนามัยโลกหรือ WHO เตือนรัฐบาลทั่วโลกถอนมาตรการการล็อกดาวน์ด้วยความระมัดระวังสูงสุด ทั้งนี้ องค์การอนามัยโลกยังคงแสดงถึงความวิตกกังวลต่อการยุติมาตรการการล็อกดาวน์หรือการกลับมาเปิดเมืองอีกครั้งในหลายประเทศ ซึ่งแนวโน้มดังกล่าวจะเพิ่มความเสี่ยงของการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กลับมาอีกครั้ง แนวโน้มหรือความเสี่ยงดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นแรงซื้อหรือสร้างแรงซื้อเข้าสู่ตลาดทองคำเมื่อราคาปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลง การออกมาให้คำแนะนำหรือการออกมาส่งสัญญาณในลักษณะดังกล่าว หลังจากมีรายงานจำนวนผู้ติดเชื้อรายวันยังคงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง ขณะที่การผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์หรือการกลับมาเปิดเมือง อาจทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในอัตราทวีคูณ แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าว ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงอาจจะกลับมาส่งผลกระทบเชิงลบต่อการขยายตัวของเศรษฐกิจโลก และอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับเข้ามาหนุนราคาทองคำในระยะถัดไปเพิ่มเติม นอกจากนี้มุมมองเศรษฐกิจในเชิงลบของสหรัฐใน quarter 2ยังถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่กลับมาส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย เมื่อที่ปรึกษาเศรษฐกิจของทำเนียบขาวมีการออกคำเตือนว่า GDP ของสหรัฐอาจจะวูบลงถึง 40% ใน quarter 2 ทั้งนี้ผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของสหรัฐได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 และอาจจะขยายระยะเวลากินเวลาเกินกว่า 3 เดือนแรกของปี 2020 ทั้งนี้เศรษฐกิจของสหรัฐ ยังมีแนวโน้มที่ยังคงได้รับผลกระทบอย่างชัดเจนหรืออาจวูบลงถึง 40% ใน quarter 2 แต่อย่างไรแล้วก็ดีที่ปรึกษาทำเนียบขาวท่านดังกล่าวยังประเมินว่าเศรษฐกิจของสหรัฐในระยะถัดไปอาจมีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตามทองคำยังคงได้รับแรงกดดันจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจ ในฝั่งยูโรโซน โดยเฉพาะเยอรมนีที่เป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดในสหภาพยุโรปยังคงได้รับผลกระทบจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างหนัก ทั้งนี้เยอรมนีเปิดเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมทรุดตัวอย่างหนักในประวัติการณ์หลังจาก การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ยังคงดำเนินต่อไป ทั้งนี้ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมร่วงลงถึง 9.2% ในเดือนมีนาคมเมื่อเทียบเป็นรายเดือน ซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวรุนแรงที่สุดนับตั้งแต่เก็บสถิติมานับตั้งแต่เดือนมกราคมของปี 2534 แนวโน้มหรือสถานการณ์ดังกล่าวยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันสกุลเงินยูโรและส่งผลเชิงลบต่อทิศทางราคาทองคำด้วยเช่นกัน ในส่วนของปัจจัยที่ยังคงต้องจับตาในส่วนของค่ำคืนนี้ แนะนำให้นักลงทุนมุ่งความสนใจไปที่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์ ซึ่งคาดการณ์ว่าตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์น่าจะอยู่ระดับ 3 ล้านตำแหน่ง แม้ว่าตัวเลขจะลดลงจากช่วงก่อนหน้า แต่จำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานประจำสัปดาห์สะสมยังคงมีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น อย่างไรก็ตามอาจจับตาผลกระทบ ของ ตัวเลขเศรษฐกิจผลกระทบของดัชนีดอลลาร์สหรัฐต่อการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในลักษณะดังกล่าว เนื่องจากจะเห็นได้ว่าหลายครั้งเมื่อมีการเปิดเผยข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมา ดอลลาร์สหรัฐในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็ได้รับ แรงหนุนหากตัวเลขเศรษฐกิจมีทิศทางชะลอตัวหรือปรับฐานลงรุนแรง แต่อย่างไรก็ตามหากตัวเลขออกมาแย่มากกว่าคาดการณ์ดอลลาร์สหรัฐก็อาจจะได้รับแรงหนุนหรือมีการปรับฐานลง ทั้งนี้หากตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานออกมามากกว่าที่มีการคาดการณ์หรือประเมินไว้ ดอลลาร์สหรัฐอาจจะได้รับแรงกดดันหรืออ่อนตัวลง และจะเป็นปัจจัยหนุนในส่วนของตัวทองคำ แต่หากตัวเลขออกมามากกว่าหรือสูงกว่าที่มีการคาดการณ์ไว้ ดอลลาร์สหรัฐก็มีแนวโน้มที่จะอ่อนค่าลงหรือปรับฐานลงในช่วงสั้นได้เช่นกัน ดังนั้นผลกระทบ จากสถานการณ์หรือการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจดังกล่าว อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวและความผันผวนของราคาทองคำได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของกลยุทธ์การลงทุน ทางนี้จะเห็นได้ว่าราคาทองคำยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวและแกว่งตัวอยู่ในกรอบ ขณะที่กรอบการเคลื่อนไหวหรือการแกว่งตัวของราคาทองคำมีลักษณะของการแคบลง หรือมีลักษณะของการตีบลง เห็นได้ว่าราคามีการปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาเข้าใกล้แนวรับบริเวณ 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ และราคาก็เริ่มมีการ rebound หรือมีการฟื้นตัวขึ้น ทั้งนี้หากราคายังสามารถทรงตัวหรืออ่อนตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว แนะนำนักลงทุนเข้าซื้อเพื่อหวังทำกำไรระยะสั้น จากการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นของราคา แต่เมื่อราคาขยับหรือดีดตัวขึ้น ให้จับตาแนวต้านในโซน 1,706 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นกรอบหรือเป็น channel ด้านบน หากราคาขยับหรือดีดตัวขึ้นไม่ผ่านในส่วนของระดับดังกล่าว ให้แบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง แต่หากราคาสามารถผ่านได้ สามารถชะลอการขายไปที่แนวต้านถัดไป บริเวณ 1,722 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ซึ่งหากราคาไม่สามารถผ่านในส่วนของกรอบหรือ channel ด้านบน ซึ่งเป็นกรอบของ sideway down ได้ แรงขายทำกำไรอาจจะเพิ่มสูงขึ้น นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สามารถเปิดสถานะขายที่ระดับดังกล่าว stop loss หรือตัดขาดทุนหากราคาเกิดผ่านในส่วนของโซนดังกล่าว อย่างไรแล้วก็ตามหากราคาแกว่งตัวในระดับที่ค่อนข้างจำกัด หรือย่อตัวลงมาหลุดในส่วนของแนวรับแรกบริเวณ 1,680 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ประเมินกรอบแนวรับถัดไปไม่ลึกมากนัก โดยให้บริเวณ 1,668 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่กรอบหรือ channel ด้านล่าง จะมีแนวรับอีกแนวหนึ่งคือบริเวณ 1,675 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งหากราคาย่อตัวหรือเข้าใกล้ในส่วนของระดับดังกล่าว สามารถทยอยซื้อตามแนวรับต่างๆ โดย stop loss หรือตัดขาดทุนหากราคาเกิดหลุดบริเวณ 1,668 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อรอประเมินสถานการณ์ หรือรอเข้าซื้ออีกครั้งเมื่อราคาสามารถทรงตัวหรือตั้งฐานได้ อย่างไรก็ตามยังคงเน้นการทำกำไรระยะสั้น และจับตาการเคลื่อนไหวของราคาทองคำและการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐ เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ